เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 16 ทบทวนพิธีปัสกา ท่านจงถือเดือนอาบีบโดยถือปัสกาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าในเดือนอาบีบนั้น พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านออกจากอียิปต์ในเวลากลางคืน และจงถวายปัสกาเป็นเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จากฝูงแพะแกะหรือฝูงโคณที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น ห้ามรับประทานขนมปังมีเชื้อกับปัสกาตลอด7วันท่านจงรับประทานขนมปังไร้เชื้อกับปัสกาเป็นขนมปังแห่งความทุกข์ใจ เพราะท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์อย่างรีบเร่งเพื่อท่านจะระลึกถึงวันที่ท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นตลอดชีวิตของท่าน ตลอด7วันนั้นไม่ให้เห็นเชื้อขนมทั่วอาณาเขตของท่าน และไม่ให้เนื้อสัตว์ซึ่งท่านได้บูชาในเวลาเย็นวันแรกเหลืออยู่จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ห้ามถวายปัสกาภายในเมืองซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน แต่จงถวายปัสกาณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น ท่านจงถวายปัสกาในเวลาเย็นเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วคือเวลาเดียวกับที่ท่านออกจากอียิปต์ ท่านจงทำให้สุกและรับประทานในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ พอรุ่งเช้าท่านจงกลับไปสู่เต็นท์ของท่าน ท่านจงรับประทานขนมปังไร้เชื้อ6วันแต่ในวันที่7เป็นวันประชุมถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ในวันนั้นห้ามทำการงานใดๆทบทวนเทศกาลสัปดาห์ ท่านจงนับให้ครบ7สัปดาห์จงตั้งต้นนับ7สัปดาห์เริ่มด้วยวันแรกที่ท่านใช้เคียวเกี่ยวข้าว ท่านจงถือเทศกาลสัปดาห์ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านตามขนาดของถวายตามใจสมัครจากมือของท่าน ซึ่งท่านจะถวายตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรแก่ท่าน ท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทั้งตัวท่านและบุตรชายหญิงของท่าน ทั้งทาสทาสีของท่านคนเลวีซึ่งอยู่ในเมืองของท่านทั้งคนต่างด้าวเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซึ่งอยู่ท่ามกลางท่านณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่น จงระลึกว่าท่านเคยเป็นทาสในอียิปต์ จงระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ ทบทวนเทศกาลอยู่เพิง ท่านจงถือเทศกาลอยู่เพิง7 วัน เมื่อท่านเก็บรวบรวมพืชผลของท่านจากลานนวดข้าวและจากบ่อย่ำองุ่นของท่านแล้ว ในการเลี้ยงนั้นท่านจงยินดีทั้งท่านและบุตรชายหญิงของท่าน และทาสทาสีของท่านทั้งคนเลวีและคนต่างด้าวทั้งเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซึ่งอยู่ในเมืองของท่าน ท่านจงถือเทศกาลเลี้ยงนั้นแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน7 วัน ณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่พืชผลทั้งสิ้นของท่าน และแก่งานทุกอย่างที่มือท่านทำเพื่อท่านจะมีแต่ความยินดี ผู้ชายของท่านทุกคนจะต้องเข้ามาเฝ้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านปีละ3 ครั้ง ณสถานที่ซึ่งพระองค์จะทรงเลือกไว้ในเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เทศกาลสัปดาห์และเทศกาลอยู่เพิง อย่าให้เขาไปเข้าเฝ้าพระยาเวห์มือเปล่า ให้แต่ละคนถวายตามความสามารถของตน ตามพระพรที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน การปกครองบ้านเมืองของผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ ท่านจงแต่งตั้งผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ตามเมืองของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านตามเผ่าต่างๆของท่าน ให้พวกเขาพิพากษาประชาชนตามความยุติธรรมห้ามทำให้เสียความยุติธรรมห้ามลำเอียงห้ามรับสินบน เพราะว่าสินบนทำให้ตาของคนมีปัญญาบอดไป และกลับคดีของคนชอบธรรมเสีย ท่านจงติดตามความยุติธรรมคือความยุติธรรมเท่านั้น เพื่อท่านจะมีชีวิต และได้ยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน รูปแบบการนมัสการต้องห้าม ห้ามปลูกต้นไม้ใดๆใช้เป็นเสาอาเชราข้างแท่นบูชาพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่ท่านสร้างไว้ และห้ามตั้งเสาศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่านเองซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงรังเกียจ